ดอกแก้ว มันออกดอกดอกร่วงแล้วก็ น่าจะกำลัง ติดลูกกันมั้งเนี่ย กำลังจะติดลูก เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ตั๊กแตน เห็นหรือเปล่า มีตั๊กแตนด้วย เนียนเชียว เฮ้ ตั๊กแตน ตั๊กแตนตั๊กแตน ไหนลองถ่ายหน่อยดิ เออ ได้ละ โฟกัสเลยตั๊กแตน สีเขียวเนียนเลย จับอยู่บนต้นดอกแก้ว ธรรมชาติก็เขียวชอุ่มดี นี่ก็จะเป็น แม่น้ำ ชื่อน้ำโพง ฟิโลดอนก้านส้ม ก้านส้ม อากาศดีนะวันนี้ ลม เรื่อยๆเอื่อยๆ มีลมพัดมา ธาตุลม ลมก็เป็นธาตุ ลมภายในร่างกายก็มี ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็เป็นธาตุ พัดเข้าพัดออก สักแต่ว่าธาตุ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล แต่ใครเล่าไปยึดถือว่าเป็นเราเป็นของของเราผู้นั้นก็ต้องเป็นทุกข์ ไปยึดถือว่าเป็นคนเป็นสัตว์ผู้นั้นก็ จิตใจตรงนั้นก็ถือว่าเป็น หลงผิดเห็นผิดจากความเป็นจริงก็ทำให้เกิดทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงแล้วลมก็สักแต่ว่าลม ธาตุก็สักแต่ว่าธาตุ ลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา เห็นดูความเป็นจริง ทุกปัจจุบันขณะ และจิตใจจะไปยึดไปถือ ไปอยากได้อะไรอีกอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ได้ยังไง จะไปอยากได้เหรอ อยากให้ อ่า อยากให้ลมมัน พัดไปนั่นไปนี่เหรอ วิถีของสัตว์โลกเขา ที่ของสัตว์โลกก็อยู่ ไป ถ้าเราไม่เรียนรู้เรื่องเหล่านี้นะก็ ก็เหมือนกับสัตว์โลกทั่วไป ไม่ต่างกัน กับสัตว์เดรัจฉานพวกนี้ แต่เราก็ไม่ควรประมาทนะ เราก็อาจเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานพวกนี้หรือว่าอนาคตเราก็ไม่แน่นะแฮะ วัฏสงสารนะ เอาแน่เอานอนได้ที่ไหนอะไร วัฏสงสาร ต้นมะกรูดนะ อืม นี่ก็เป็นธาตุน้ำ มีอยู่ประจำโลก น้ำ ธาตุน้ำในร่างกายของเราก็มี น้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเยี่ยว น้ำปัสสาวะ น้ำลาย น้ำเลือดอะไร สักแต่ว่าธาตุน้ำเท่านั้นแหละ เป็นของเหลว เห็นตามความเป็นจริงนะสักแต่ว่าธาตุ ไม่ยึดไม่ถือ เป็นตนเป็นของของตน จิตใจมันก็แก้คลายความยึดมั่นถือมั่น ความทุกข์จะตั้งอยู่ได้ยังไงล่ะทีนี้